จดหมายมี่ถูกแกะอ่านทุกซองเลยค่ะ
อุ้ย แม่ไม่ได้เปิดอ่านนะมี่
มี่ไม่ได้ว่าแม่ค่ะ มีคนเดียวที่จะทำเรื่องเสียมารยาทแบบนี้ได้
คือ หลานคงไม่ได้ตั้งใจนะลูก
แม่ แม่เลิกให้ทายติได้แล้วค่ะ และนี่ ติอยู่ไหนคะสายมากแล้วแม่
คือ คือว่าหลาน
นี่อย่าบอกนะคะว่าติยังไม่ตื่นอ่ะ
มี่ หลานเดินทางมาเหนื่อยๆนะปล่อยให้หลานพักผ่อนก่อนดีไหมลูก
ไม่ได้ค่ะแม่ พอแม่ตามใจติแบบนี้ติถึงไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็เคยตัว
แม่พยายามแล้วนะมี่แต่ว่าหลานมันไม่ไหวจริงๆน่ะ
นี่ตกลงยังไม่ตื่นจริงๆใช่ไหมคะ ติต้องถูกปลูกฝังความคิดใหม่นะคะเป็นผู้ชายต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่เอาเปรียบผู้หญิงเกาะผู้หญิงกินเหมือนพ่อเหมือนปู่เขาอะ บ้าขี้งก
โทรหาผมนะครับ ตำรวจยินดีบริการประชาชนเสมอ
อยากจะรู้จริงๆว่าถ้าฉันไม่ใช่นักข่าวเนี่ย จะยินดีบริการขนาดนี้หรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ คุณมี่จะตั้งชื่อรหัสผมว่าอะไรดี
ไม่ต้องคิดเลยค่ะชัดมาก
ไอ้หน้าหนวดอย่างแง่ใช่ไหมครับ